สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนนะครับทำให้ไม่สบายนิดหน่อยนะครับ มีอาการไอนะครับ เจ็บคอนะ ก็ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ จะ อ่า พามาชมนะครับ เหรียญรุ่นแรก หลวงปู่หงษ์และเหรียญ อ่ารุ่นเจริญพรล่างนะครับ ที่ได้รับความนิยมณตอนนี้นะ นำมาให้ชมแล้วก็แบ่งปันนะครับ ต้องเลยบอกต้องเลยต้องบอกเลยว่าตอนนี้ วัตถุมงคลของหลวงปู่หงษ์นะครับ มาแรงทุกรุ่นเลย นะครับ มาแรงทุกรุ่นเลย ราคานี่ก็ ไม่มีหลุดนะครับ บอกเลยตอนนี้ไม่มีหลุด มี มีแต่แบบขอแบ่ง ใช้คำว่าขอแบ่งจากพ่วงมานะครับ ไม่ รับรองตอนนี้ไม่มีไม่มี <coughs> ไม่มีหลุดนะครับ เพราะว่า ทุกคน รู้ราคาดีนะตอนนี้นะครับ รู้ราคาหมดนะ เราไปจะไปเช่าถูกๆหลุดๆไม่มีแล้วนะครับ มีแต่ขอแบ่งนะ แบ่งจากพรรคพวกมานะครับกำไร ร้อยสองร้อยนะครับ ก็ต้อง แบ่งต่อนะครับ อ่ะ เรามาชมกันเลยว่ามีรุ่นไหนบ้างยังไงบ้างนะครับมาผมจะเริ่มต้นด้วยที่เหรียญรุ่นแรกนะครับ ปีสี่หนึ่ง <coughs> นี่นะครับ เป็นเหรียญเนี่ยรุ่นแรกนะครับ ปีสี่หนึ่ง นะครับ นี่นะ ดูได้ไว้นะครับ เหรียญแท้เป็นยังไงนะ ตอนนี้เก๊นะครับ เก๊มีออกมาเพียบแล้วนะครับ ดูแท้จะเป็นกระแสเส้นเสี้ยนนะครับ เส้นเสี้ยนคมๆนะ นี่นะ อ่า ดูตัวตัดนะครับจะประมาณนี้นะ ขอบตัดจะประมาณนี้นะครับ อ่า นะ บางเหรียญจะต่อโค้ดตรงนี้นะ นี่นะครับ ต่อโค้ดตรงนี้นะ โค้ดดอกไม้นะ นะ ตรงนี้นะครับ บางเหรียญก็ไม่ได้ต่อนะครับ อ่า ราคาก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ เหรียญต่อกับไม่ต่อราคาก็จะแตกต่างกันนิดหน่อย ชอบแบบไหนเก็บแบบนั้นนะครับพี่ๆนะราคาก็ต่างกันไม่เยอะ ต่างกันประมาณสี่ห้าร้อยนะครับต่อกับไม่ต่อ อ่า อ่ะ นี่นะครับ เหรียญรุ่นแรกจะมีหลังหลังจะมีถ้าผมจำไม่ผิดนะ ประมาณ หลังจะมีสามแบบด้วยกันนะครับหลังยัน นะหลังยันแล้วก็หลังพระแม่ธรณีอะไรอะ มวยผมเขาเรียกแล้วก็เนี่ยครับ อ่า สามแบบนะครับ ต่อโค้ดกับไม่ตอกนะครับ อ่าตอกก็จะแพงขึ้นมานิดหน่อยไม่ไม่ต่างกันเยอะนะครับ แล้วแต่คนชอบ ชอบตอกหรือไม่ตอก อ่า ดีทุกรุ่น ของให้ทันท่านเสกนะครับ นี่ผมมีมา แบบตอกนะ หนึ่งสองสาม ผมมีมาแบ่งปัน ห้าเหรียญนะพี่นะ สภาพก็สวยพอกันเนี่ย มีมาแบ่งปันห้าเหรียญ นะ เอาเหรียญละพันสามนะพี่ต่อโค้ดนะ ต่อโค้ดทุกเหรียญนะที่เอามาที่มีมา ที่ได้มาเนี่ย ต่อโค้ดตรงนี้ทุกเหรียญนะ เอาเหรียญละพันสามนะสำหรับลูกค้าโอนพันสามนะครับ ลูกค้าปลายทางพันสี่นะครับมียอดทั้งหมด อ่าห้าห้าเหรียญนะ นี่สาม แล้วอีก สี่นะครับ ห้านะ สวยพอกันพี่เอาไว้อยู่ เอาไว้ใช้นะสุดๆ ปีสี่หนึ่งรุ่นแรก ดีทุกรุ่นขอให้แท้ทันนะครับ ของเกตอนนี้โอ้โห มีพร้อมกล่องก็มีนะของเกทำกล่องมาพร้อมเรียบร้อย นะครับเช่าหาระมัดระวังนิดนึงนะ สวย <coughs> ถ้าไม่ต่อโค้ดผมจะ น่าจะเหลืออยู่เหรียญเดียวมั้งถ้าไม่ต่อโค้ดนะ อืมเก้าเก้าร้อยโอน ไปทางหนึ่งพันนะถ้าไม่ต่อโค้ดมีเหลืออยู่เหรียญเดียวนะครับอันนี้เพิ่งได้มาใหม่นะห้าเหรียญเนี่ยที่ต่อโค้ดเนี่ย มาเรามาดู รายการต่อไปนะครับ <coughs> รุ่นเหมือนปั๊มรุ่นแรกนะพี่นะ อ่าเห็นไหม รุ่นรูปเหมือนปั๊มรุ่นแรก อ่านี่นะครับ รุ่นบารมีเก้าสามมหาเศรษฐี อ่าเดี๋ยวมาดู เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ตอก โค้ดแล้วหมายเลขกำกับทุกองค์ อืม จะดีตรงนี้แหละรุ่นนี้ คือเขาตอก เขารันเลขทุกองค์นะฮะ ตอกโค้ดตอกเลขไว้กับทุกองค์ เนื้อตะกั่ว เนี่ยร้ายกลายเป็นดีนะ สะดุ้งกลับนะครับ นั่งเนี่ย หลวงปู่นั่ง เนี่ยเขาเรียกว่าพิมพ์สะดุ้งกลับ กลับร้ายกลายเป็นดี นะครับ ทุกองค์มีรอยจาน นี่ให้ดู นี่นะครับ มีรอยจานนะ ใต้ฐานเนี่ย ทุกองค์จะมีรอยจานกำกับไว้ ไม่ ก็น่าจะเขาว่านะ เขาว่าหลวงปู่อะจานนะ จานให้นะ <laughs> ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับ แต่ว่าจะมีรอยจานทุกองค์นะ นะ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าเก็บมากๆ น่าใช้มากๆนะครับ เพราะว่า สร้างไม่เยอะ แล้วก็ <coughs> มีการต่อโค้ดรันเลขทุกทุกองค์นะ กำกับทุกองค์ นะครับ ง่ายสบายตา มาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ มีมาแบ่ง ไม่เยอะนะครับ แค่สามกล่องสามองค์เนาะ นี่ สามองค์ครับ พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะ เนี่ย ด้านหลังจะมีไอ้คาถา ติดมาเลยนะครับ แบบนี้นะ ติดมาให้ เดิมๆเลย ชอบรุ่นไหน เก็บรุ่นนั้น ราคาก็ ว่ากันไปตาม ตามแต่ละรุ่นเนาะ คนไหนซื้อได้รับได้ก็ว่าเอาก็เอานะครับ คนไหนว่าแพงก็ผ่าน นะ ต้นทุนมาไม่เท่ากัน พระต้นทุนมาไม่เท่ากัน บางคนอาจจะขายแพงกว่าผม บางคนอาจจะขายถูกกว่าผม เพราะว่าต้นทุนมาไม่เท่ากันนะครับ ไม่ว่ากัน คนที่รับได้ก็ บูชาไป นะครับ เช่าหาบูชา คนที่ว่าแพงก็ไม่เป็นไรครับ หาที่อื่นจะอาจจะถูกกว่าผมนะ เพราะทุนเรามาไม่เท่ากันนะครับ ผมก็ไม่ได้บวกแพงองค์ละร้อยสองร้อยนะครับ อืม และอีกอย่างหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ลักยมอ่า มาแบบนี้เลยนะเนี่ยเนี่ยราคาเดิมๆเลยนะ นี่ ราคาเดิมจากวัดเลยนะครับ เนี่ย คาถาลักยมอันน่าเป็นลักยมไหมมีอันเดียวเอง สายเครื่องรางนะเนี่ย นี่ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ แต่ว่าแท้ทันนะครับ เอาไป ค้าขายอ่ะหรือยังไงไม่รู้ เอาไป แปะ เอาไปทาหรืออะไร ไม่มั่นใจนะเพราะว่าไม่ ไม่ไม่ค่อยเห็นนะ ใครรู้ก็ คอมเมนต์มาบอกกันแล้วกันนะครับว่าเขาใช้ยังไง ลักยม เนาะ เออ โชคลาภอ๋อจะมีชีวิต ที่ว่า ราคา โชคลาภอะไรอืมไม่อยากแกะนะ อยากแบบคงความแบบดั้งเดิม ไว้ original นะบางคนชอบแบบนี้นะครับ พันหนึ่ง ลูกค้าโอนพันหนึ่งนะครับใครชอบแบบแปลกๆอืม ลูกค้าโอนพันหนึ่งลูกค้าไปทางพันหนึ่งร้อยนะครับ โอเคมา มาดูเหรียญที่ถามหากันจังนะ มีไหมยังอยู่ไหมต้องบอกเลยว่า รอบที่เอามาลงแรกๆคือหมดไปตั้งนานแล้วนะครับตอนนี้ก็คือได้มาใหม่ ราคาก็เป็นราคาใหม่นะครับ นะ เป็นราคาใหม่ตอนนี้โอ้โหแพง ทีแรกผมว่าผมจะไม่เอามาแล้วนะเพราะมันแพง แต่ก็ พี่ๆถามหากันเหลือเกิน ก็เข้าใจแหละว่าบางคนซื้อได้ นะบางคนซื้อได้ซื้อไหว เราก็เลยเออลองเอามาดูนะครับ คนซื้อไม่ได้คนซื้อไม่ไหวก็อ่ะชมเข้ามาชมแล้วกันนะครับ เออ เข้ามาชมก็ยังดีนะครับไม่ซื้อไม่เป็นไร นะ <coughs> ก็เลยต้องเอามานะครับเพราะว่า พี่ๆบางคน พอมีกำลังซื้อไหวนะครับเขาก็อยากได้นะ เนี่ยสวยกิ๊บเลยพี่ กิ๊บเลยเนี่ย ผิววิ่งวิ่งเลยเนี่ย จมูกแทบไม่โดนเลยนะ เนี่ย เหรียญดูง่ายๆนะเหรียญเก๊มีแล้วนะ เออเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้เขามีแยกบล็อกนะ เนี่ยเขามีแยกบล็อกเป็นจอขีดดีเนี่ยนี่รอขีดจอขีดนี่นะ นี่คำว่าจอจานคำว่ารอเรือมีขีดเส้นมีเส้นแตกนะฮะ เนี่ยเนี่ย เนี่ยถ้าอย่างนี้ เล่นกันแพงนะ เล่นกัน สองพันกว่าสามพันเลยนะ ถ้าบล็อกนี้นะ เขามาแยกบล็อกแล้วนะ บรรดา เซียน เซียนใหญ่หรือเซียนไอ้สายตรงเลยแล้วเขาไม่รู้นะนี่เขามาแยกบล็อกแล้วนะครับ อืมผมก็เพิ่งส่องเห็นนี่แหละแต่ผมไม่ได้แยกหรอกอืม ผมเล่นตั้งแต่แรกก็คือไม่ได้แยกก็เอาตามนั้นแหละแต่เขาเล่นแยกนะนี่ผมบอกเลยนะว่า เขาแยกกันขายในกลุ่มในอะไรกัน สองสามพันเลยนะถ้าเป็นอย่างนี้นะบล็อกจอขีดรอขีดเลยเขาไม่รู้อะ บล็อกวงเรือน นะครับ <coughs> เนี่ย ผมไม่ได้แยกนะ แต่แต่แต่บอกให้รู้ว่าเขาแยกกันแล้วก็ดูตรงเมื่อกี้นี่แหละที่สอน ที่ที่เอาให้ดูอ่ะ เขาแยกกันแล้ว นี่นี่ก็ใช่เนี่ยฮะ เนี่ย นี่ก็ใช่นะครับเหรียญนี้ก็ใช่ เขาเล่นกันแพงนะ ถ้าในกลุ่มในอะไรเขาอ่ะ อันนี้ไม่มี อันนี้ไม่มี ไม่มี แต่ผิวนี่อย่างเทพเลยนะพี่นะ ผิวนี่อย่างวิ้งเลยนะเนี่ย จมูกแทบไม่โดนน่ะ เนี่ยมี เนี่ยฮะ อืม สามเหรียญแล้ว อันนี้ไม่มี อันนี้ไม่มี ก็ เดี๋ยวผมบอกราคานะรับใครซื้อได้ก็ซื้อนะ ที่แรกว่าว่าจะไม่เอามาแล้วนะเพราะว่า <coughs> ราคามันแรงไปไว อันนี้มี ผมก็คิดอยู่เอ๊ะ เอามาดีไหมเอามาดีไหม สุดท้ายก็ต้องเอามานะเพราะว่า มีพี่ๆบางคนเขาถามหา บอกมาเลยผมสู้ราคา ขอให้แท้สวย เอามาเลยครับ เราไปเจอแล้วก็จัดให้ครับพี่ ไม่เป็นไรออกไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่าเราศรัทธาผมศรัทธาอยู่แล้ว นะเก็บ แค่นี้ไม่เป็นไรครับเพราะเราศรัทธาท่านอยู่แล้ว ออกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาไปดูเอาไปส่อง มีความสุข อ่ะ สรุปมีอะไรจอรอขีดเนี่ย สี่เหรียญ ไม่มีจอรอขีด <coughs> หกเหรียญ นะครับ แต่ผม แบ่งในราคาเดียวกันเลยนะ แบ่งในราคาเดียวกันเลย จะมีจอรอขีดหรือไม่มีจอรอขีดก็แบ่งราคาเดียวกันนะ เนี่ย เหรียญละนะครับ เหรียญละ ถ้าโอน ถ้าลูกค้าโอน สองพันสอง ลูกค้าปลายทาง สองพันสาม นะครับ ดูผิวดูพี่ ผิวประหลอดวิ่งวิ่งเลยครับเนื้อเนื้อ คัดผ้าคัดสวยไว้นะ เนี่ย ราคา แรงหน่อยครับ แรงหน่อยแต่ได้สวยได้จบ นะ ไม่แพงหรอกผมว่า พระราคาแค่หลักพันเอง ถ้าเราอยากได้ศรัทธา รุ่นบางเกจิเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ เรายังซื้อกันได้เลย อันนี้แค่หลักพันกว่าบาท สองพัน นะ ใครว่าแพงก็ผ่านนะครับ <coughs> ไม่ซื้อมาก็ไม่มีมาลง <laughs> นะ ไม่ซื้อมาก็ไม่มีมาลงให้ดูนะครับ ออกไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ใครไหวก็ทักมา ถือโทรมาก็ได้นะครับ ราคาตามที่ผมแจ้งเลยนะ ก็ มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ปลายทางจะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยบาทนะ ตามที่ผมแจ้งราคาโอนกับปลายทางแยก แยกให้แล้วนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ ฝากไว้ประมาณเท่านี้นะครับ อ่า ขอบคุณสำหรับพี่ที่ติดตามนะ ขอบคุณที่พี่ทุกท่านที่เข้ามาชม นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าเราจะได้อะไรมา เดี๋ยวจะนำมาให้ชม ชมได้ครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ ไม่เช่าหากันไม่เป็นไร เข้ามาชมก็ดีใจแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อน สวัสดีครับ